ที่ว่านิพพานนิพพานนั้นมิใช่อื่นก็คือจิตใจธรรมดาของเรานี้เองแต่พ้นไปจากอาสวะทั้งปวงได้แล้วคือถึงธรรมชาติจิตเดิม ธรรมชาติของเขาย่อมเป็นของไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ที่เกิดอยู่นั้นคือหลงอารมณ์ต่างหากธรรมชาติดวงจิตย่อมเป็นของผ่องใสแต่อวิชชามาปกปิดไว้ให้ขุ่นหมองอย่าว่าแต่ดวงจิตเลยจะยกตัวอย่างหยาบๆเช่นมีคนคนหนึ่งมาพูดว่า น้ำในทะเลเป็นธรรมชาติที่ใส ใครมีปัญญาย่อมแลเห็นดินได้ ดังนี้จะหาคนเชื่อคำพูดนั้นยากเหลือที่สุดแต่เขาพูดเป็นคำพูดที่จริง ที่คนแลไม่เห็นดินนั้นเพราะอาศัยเหตุหลายอย่างเหตุคือมีดินรองพื้นละอองสัตว์และลมเป็นต้น มาผสมอยู่ถ้าใครกำจัดดินลมและละอองอันละเอียดออกไปได้หมดให้มีแต่ธรรมชาติน้ำอย่างเดียวแล้วย่อมใสบริสุทธิ์รู้ได้ว่าลึกหรือตื้นไม่ต้องไปงมดำให้เสียเวลานี่แหละฉันใด ใจเราที่โง่ก็ไม่ควรจะไปหางมเรื่องพระนิพพานในที่อื่นให้ชำระจิตใจของตนนี้จึงจะแลเห็นได้ โดยมากผู้ปฏิบัติที่มักคำนวณและเดาและตัดสินเรื่องพระนิพพานอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความจริงนั้นพระนิพพานนี้ไม่ใช่ของลึกลับเท่าไหร่นักที่ลึกลับนั้นอาศัยไม่มีปัญญาต่างหาก พระนิพพานเป็นของมีอยู่ประจำโลกโลกมีอยู่ตราบใดพระนิพพานย่อมมีอยู่ตราบนั้นแต่ไม่มีผู้ที่ค้นหาความจริง จึงเป็นของห่างไกลลึกลับเมื่อความไม่เข้าใจอย่างนี้บางทีก็ว่า นิพพานดับไปบ้างนิพพานสูญไปบ้างนิพพานไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายบ้างนิพพานเป็นตัวตนบ้างนิพพานไม่ใช่ตัวตนบ้างดังนี้เป็นต้นแต่ความเป็นจริงเรียกเช่นนั้นก็เป็นโวหารที่ไม่ผิดไม่ถูกถูกและผิดอยู่กับบุคคลผู้เรียกเพราะพระนิพพานนั้นเป็นของผู้พ้นจากสมมุติใครจะเรียกอย่างไรก็คงเป็นอยู่เช่นเดิม บทธรรมเรื่องพระนิพพานที่ท่านพ่อลีกล่าวไว้ข้างต้นเป็นเพียงเสี้ยวแห่งส่วนทั้งหลายที่ท่านพ่อลีได้จารึกเอาไว้ผู้เรียบเรียงคงเป็นพยานแห่งการบรรลุธรรมของท่านเป็นอย่างดีขอท่านผู้อ่านพิจารณาเอง